เอาละพ่ออ่าผมไปได้ไอ้นี่มาจากประเทศไทยนะ อ่ามันเรียกว่าอ่าดูเรียงดูเรียนน่าเห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะพ่อมันก็คล้ายๆกับสับปะรดอ่ะแหละ
เออจริงเหรอ
อ่าใช่ไม่เชื่อก็ถามไอ้ชาลีดูดิ
ใช่ใช่ใช่โอ้พ่อชอบสับปะรดนะเนี่ย
โอ้ อ่าคือผมก็ซื้อมาพอเห็นมันแปลกดีก็เลยเอามาฝากพ่อพ่อลอง
โอ้ยเฮียมันเจ็บจังวะ
ผมลืมบอกไปว่าสายพันธุ์นี้มันมีหนามนะพ่อ
ไอ้หนามเชี่ยนี่แม่งยังเจ็บเลย
ไอ้เวรนี่มันบอกต้องให้พ่อกินให้ได้เลยนะเนี่ยมาเดี๋ยวผมแกะให้นะพ่อนะ
กูจะแกะได้กูทำเองมาดิเฮ้ยเวน
อ่ะได้ได้เลยพ่อได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย พ่ออยากจะลองเอาเอาเลยพ่อ
โอ้โหยัดแค่พ่อมึงโหดดีแท้
ไหวนะพ่อนะทำได้ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยนี่นี่เตะปี๊บดังอยู่ปะโถ
โอ้มาได้ผลนะเนี่ยเฮ้ยเข้าแล้วเว้ย
นี่เป็นไงโอ้ยเฮียอย่างเจ็บเลยแม่เย็ดไอ้เฮีย
เฮ้ยมึงช่วยพ่อกูหน่อยดิ
เออมามาพ่อมา
โอ้ยโอ้ย
เออนี่เดี๋ยวผมช่วยหั่นนะพ่อพ่อทนไปได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกูหาก่อนไอ้อะไรมันแข็งกว่าอันนี้แล้วกันนี่นี่สปาร์ต้าเนี่ยเออสมัยหนุ่มๆนี่กูใช้ฟาดมาแล้วหลายคนเฮ้อคนเหรอลูกกูนี่แหละนี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮียกินอย่างเฮียเลยโอ้พระเจ้า โอ้ยกินเอ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บกินเฮียอะไรวะเนี่ย
แม่งให้กินส้นตีนจัดอ่ะพ่อไปไหนอะพ่อ
แป๊บดึงเดี๋ยวกูหาไอ้เอ้ยเอาอากาศเข้ามายังไงเนี่ยโอ้ยเหม็นชิบหายบ้าน
ดูเหมือนพ่อฉันจะไปหามีดมันนะเนี่ย
เออ โอ้ยไม่ไหววะ
<laughs> กินมันเป็นยังไงอะไม่เห็นได้กินอะไรเลยพ่อ
แม่งเอ
โอ้บ้าไปแล้วไม่ได้กินได้ไงอะ
้ย นี่ เฮ้ย เวนเอ้ยปอกยากปอกเย็นเหลือเกินไอ้ลูกเวนนี่โอ้ย เจ็บก็เจ็บเอ้ยเออ
ค่อยๆนะพ่อนะ
เออ เออใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วเว้ย
เอาละพ่อไหนพ่อลองชิมหน่อยดิครับ
โอ้โหเฮียเฮียจัดเฮียโอ้โห
แม่งเอ้ยได้กินก็ชิบหาย
โอ้ย เออเอา
เอา เออเอา
โอ้อย่าอย่าทายเออแม่งเฮียอะไรวะเนี่ยกินมันเดี๋ยวพ่อจะลองกินดู อุตส่าห์เออมาฝากพ่อตั้งแต่เออ เออ
เป็นไงพ่อเป็นไงบ้างพ่อ
เออ เออ
นี่มันคือทุเรียนเลยนะพ่อผลไม้นี่คือชื่อเรื่องเป็นแบบโอ้โหพระเจ้าแห่งผลไม้
โอ้ โอ้ เน่าเน่าจัดโอ้โห
โอ้พระเจ้าพ่อมึงอ้วกไปแล้ว
โอ้ โอ้ยพระเจ้าโอ้ยกูไม่เคยได้พบเคยเจอกลิ่นส้นตีนขนาดนี้มึงเอาเฮียนี่ออกไปให้พ้นกูเลย ไอ้เหี้ยไอ้ลูกเวรซื้อมาทำควยเลยแม่งเหม็นชิบหายไอ้เหม็นโอ้ยมือกูเปื้อนอีกควยเอ้ยแม่ง โอ้ยไอ้บ้ามึงทำกูเจ็บมากแล้วแม่งก็เหม็นมากนี่เฮียแล้วมันแม่งเย็ดโอ้ยโอ้ยผลไม้เฮียอะไรแดกแล้วผลไม้ดีต่อสุขภาพโอ้ยกูแดกแล้วกูจะตายไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยแม่งเจ็บอีก โอ้ย แม่งเอ้ย